อุ๊ฟาดกลับแรงฝากข้อความถึงพ่อไผ่ดาวดิน จากกรณีรายการถามตรงๆกับจอมขวัญที่มีการดีเบตในหัวข้อไขทางออกวิกฤตการเมืองระหว่างนายจตุภัทรบุญทพัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินและอุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีจนกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียต่อมานายวิบูลย์บุญภัทรรักษาพ่อของไผ่ดาวดินได้ออกมาโพสต์ถึงลูกชายเกี่ยวกับการไปออกรายการดังกล่าวพร้อมทั้งชื่นชมว่าสามารถล่อให้อุ๊แสดงท่าแท้ออกมาได้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีได้โพสต์ข้อความขนาดยาวฝากถึงนายวิบูลย์บุญภัทรรักษาพ่อของไผ่ดาวดินผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุตอนหนึ่งว่าถึงคุณพ่อของน้องไผ่ดาวดินธาตุแท้ดิฉันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะคิดปกติดิฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสถุนแล้วแต่ค่ะแต่ดิฉันไม่เป็นคนขายชาติระวังนะคะระวังว่าลูกคุณจะเป็นคนขายชาติแบบไม่รู้ตัวถ้าคุณจะสนับสนุนให้ลูกคุณทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทำงานเพื่อเป็นสาธารณะจิตอาสาไม่มีใครว่าค่ะทำไปเลยไม่มีใครว่า อุ๊หฤทัยยังระบุต่อว่าแต่คุณสร้างศัตรูให้ลูกคุณคุณผลักดันให้ลูกคุณไม่มีตาถอยหลังคุณให้ลูกคุณตีสถาบันพระมหากษัตริย์คนไทยจะรู้สึกอย่างไรกับลูกคุณคะถ้าคุณรักลูกคุณคุณต้องปกป้องลูกคุณอย่าสนับสนุนให้ลูกคุณย่ำยีหัวใจของคนไทยเป็นจำนวนมากขนาดนี้ดิฉันหวังดีกับลูกคุณและเตือนลูกคุณด้วยความปรารถนาดีดิฉันว่าดิฉันไม่ได้ใช้คำหยาบคายกับน้องไผ่เลยนะคะถ้าอยากให้รายการมันแบบนี้ก็ต้องเป็นอู้แบบนี้เลยค่ะโปรดิวเซอร์ของรายการก็ทราบ character ของดิฉันดีว่ารายการเขาจะเจอกับอะไรจริงไหมคะ ตั้งแต่ดิฉันแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาก็ยังไม่เคยด่าว่าโจมตีให้ร้ายน้องไผ่ดาวดินให้เสียหายเลยแม้แต่ครั้งเดียวหรือแม้แต่เมื่อวานหลังจบรายการดิฉันกับไผ่ก็ได้แสดงความนอบน้อมเห็นใจซึ่งกันและกันตามแบบฉบับของเราที่เป็นคนไทยด้วยกันแล้วทำไมคุณโพสต์แสดงความคิดเห็นที่ดิฉันอ่านแล้วคุณเป็นพ่อคุณไม่ควรหาศัตรูให้ลูกว่าดิฉันแสดงท่าแท้อะไรค่ะหฤทัยกล่าวนอกจากนี้อุ๊หฤทัยยังได้ตั้งคำถามสิบข้อถึงนายวิบูลย์ในฐานะที่เป็นพ่อด้วยพร้อมทั้งระบุด้วยว่าถ้ามีโอกาสวันข้างหน้าเราอาจจะได้พบกันแบบคนไทยทั่วไปที่เคยมีแต่ความสุขเหมือนเมื่อก่อนหน้าเพียงแค่ไม่กี่ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ